สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการ โคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับสำหรับดวงเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนกันก่อนโดยจะมีดาวเกตสุริยาตอังคารศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าใช่ไหมครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนาเขาเรียกว่าศูนย์พยพาหะนำหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเดินนำหน้าแปลว่ามีระเบียบแบบแผนการคิดการทำการวางแผนการวางแผนสิ่งต่างๆนั้นจะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จและนะครับได้รับความนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นค่อนข้างดีเนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับโคจรมากุมกับดาวพฤหัสบดีด้วยนะเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์ด้วยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนอลิก็จริงได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยทีเดียวทำให้ชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะมีโอกาสของคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับปัญหาสิ่งต่างๆที่แก้ไม่ตกปงไม่ได้อะไรสิ่งต่างๆที่มันหาทางออกไม่ได้ในอดีตคุณกำลังจะมีโอกาสที่จะมีการปลดล็อกมีคนมาช่วยนะครับมีคนมาแบบแนะนำหรือมา ช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเพื่อให้จะผ่านพ้นในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปในทิศทางที่ดีได้นะครับโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเพราะดาวศุกร์นะครับเป็นภพเรือนสหัชชะและเป็นภพเรือน มรณะโคจรเข้ามานะครับอาจจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นปลดล็อกในบางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูกันดาวเนี่ยกองกันนะครับเยอะมากอยู่ในราศีมีนเนาะมีทั้งหมดสี่ดวงนะครับก็มีดาวเกตดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์โคจรกุมลัคนาเดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายออกไปดาวอังคารก็จะมาทับแทนก็จะทำให้เกิดลักษณะของความปั่นป่วนนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับของชาวมีนอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากมีความรู้สึกมีปัญหามีอะไรที่เข้ามานะครับกับในเรื่องของสิ่งที่เราต้อง จัดการต้องแก้ไขต้องปรับปรุงสิ่งต่างๆมากมายนะครับสำหรับชาวมีนเนาะก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวมีนจะต้องจัดการปัญหาแก้ไขปัญหาบางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันที่ทำให้ชาวมีนนั้นต้องมีสติกับการรับมือแต่อย่างที่บอกแหละว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวคุณเพราะดาวต่างๆนะครับเป็นดาวคู่มิตรกันมีคนมาช่วยเหลือ เกื้อกูลปลดล็อกสิ่งต่างๆให้กับตัวคุณได้ประสบความสำเร็จดังนั้นชาวมีนก็จะมีการปรับหรือการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างยังดีอยู่นะครับก็ใช้เวลากับการอดทนแล้วก็ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้มากนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็พยายามทำตัวเองให้ friendly กับคนอื่นเข้าไว้แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนและการส่งเสริมเนาะแต่สิ่งที่คุณไม่ควรทำคือการเชื่อใจการไว้ใจคนอื่นจนเกินไปแต่ก็อย่าไประแวงเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเราก็อาจจะระแวงว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามามันจะแบบไม่ดีกับเราหรือเปล่าเอ๊ะคนนั้นมาหวังผลประโยชน์กับเราไหมเอ๊ะคนนี้ยังไงอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาตรงนั้นเข้ามาคิดแล้วก็ตัดสินใจในบางสิ่งที่อาจจะผิดพลาดไปได้ดังนั้นใช้สติกับการคิดและการตัดสินใจแค่เราอาจจะต้องรอบคอบแล้วก็ปล่อยวางให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสหรือกังวลจนเกินไปเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะครับอิทธิพลการเงินสำหรับชาวราศีมีนก็คือราศี เมษนะครับครองด้วยดาวอังคารเลขสามเนาะช่วงแรกเนี่ยดาวอังคารไปตกในภพเรือนวินาศนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม เมษายนช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ชาวมีนอาจจะคงต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่อาจจะหมดไปกับค่าเดินทางหมดไปกับการดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอ่ามีรายจ่ายเยอะนิดนึงในช่วงนั้นนะครับแต่ว่าการเงินของคุณก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่คนที่จะได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาออนไลน์หรือนำเข้าส่งออกนะครับหรือติดต่อซื้อขายค้าขายต่างถิ่นแดนไกลยังประสบความสำเร็จแต่ใครที่ไม่ได้ทำนะครับหรือทำงานประจำก็ยังได้รายได้ปกติแต่ใครที่ลงทุนอันนี้ต้องลดสัดส่วนการลงทุนลงมาสักนิดหนึ่งอยู่นะครับหลังจากนั้นดาวอังคารนะครับจะย้ายขึ้นไปที่ราศีมีนไปทับกับลัคนาของคุณทำให้การเงินของคุณนั้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดเล็กๆตรงที่ว่าอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับอย่าไปเซ็นกู้เซ็นค้ำอย่าไว้ใจคนอื่นเรื่องการเงินนั่นเองนะครับเนาะก็โดยภาพรวมก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดก็จะผ่อนคลายเนาะยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม เมษายนก็จะผ่อนคลายมากขึ้นเนาะแล้วก็ดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในเรือนการเงินและมีดาวอาทิตย์มีคู่อุปถัมภ์แปลว่ายังมีคนมาเอ่อเขาเรียกว่าไงดีละเหมือนถ้าเป็นธุรกิจก็ยังมีคนมา ช่วยเหลือมาอุดหนุนนะครับหรือมาซื้อสินค้าของเราอยู่ถ้าเราทำการค้าขายลงทุนนะครับหรือไปติดต่อสื่อสารไปดีลธุรกิจก็ยังได้รับผลดีมีการตอบรับนะครับในทิศทางที่ประสบความสำเร็จยังมีโอกาสมีโชคมีลาภในเรื่องการเงินที่ยังประสบความสำเร็จในช่วงประมาณนี้อยู่นะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนหลังจากนั้นเนี่ยดาว พฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายไปที่ราศีพฤษภนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาตามอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อในเรื่องของการเงินการงานกันบ้างเมื่อกี้การเงินใช่ไหมครับการงานของคุณคือราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรเป็นมหาอุดร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ที่เป็นอรินะครับเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยแสดงว่าได้คู่มิตรอุปถัมภ์ดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนควรจะต้องแสดงศักยภาพให้มากขึ้นนะครับหรืออาสาให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้รับการยอมรับดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแปลว่าใครที่ต้องการที่จะติดต่อสื่อสารยังได้รับการสนับสนุนนะครับการงานมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีแบบก้าวทวีคูณนะครับเพราะดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและก็อยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ารายได้การงานนะครับสิ่งต่างๆยังสัมพันธ์และสอดคล้องไปในทิศทางที่เป็นมุมบวกนะครับแล้วก็การเงินนั้นค่อนข้างเติบโตพัฒนาดีแล้วการงานก็ได้รับอานิสงส์ในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับเติบโตดีขึ้นแล้วก็มีการงานการเงินที่ สะพัดมากขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับชาวมีนถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยหลังจากวันที่สามสิบเมษายนดาวการงานของคุณจะโคจรเข้าไปสู่เรือนสหัสชานะครับก็ได้ภระธาตุอยู่ก็ยังถือว่า drop ลงมานิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่ายังได้สิ่งที่ดีกับในเรื่องของอ่าตัวตนความสำเร็จได้เหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ต้องกังวลนะยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยตามติดอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปกุมลัคนาจริงๆอ่ะดาวคู่ครองคนรักกุมลัคนาถือว่าดีนะครับถึงว่า จังหวะของคู่ครองคนรักจะเป็นประกุมรักก็จริงแต่ว่าคู่ครองคนรักอาจจะอ่อนอกอ่อนใจมาหาเราได้นะครับแต่มันจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เพราะเนื่องจากดาวพุธนั้นโคจรกุมกับดาวราหูภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนอาจจะยังมีประเด็นและปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่คู่ครองคนรักอาจจะมีความรู้สึกที่มีความแบบ เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีระยะห่างหรืออาจจะมี long distance หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็น secret ความรักที่เป็นความลับความรักที่เป็น โลกส่วนตัวก็ได้นะครับ introvert ต่างๆมันอาจจะทำให้ประเด็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ของความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีปัญหาหรือมีความไม่ชัดเจนกับในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ดังนั้นอาจจะมีการทะเลาะหรือมีความเข้าใจผิดมีการแบบมีปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องพยายามประคับประคองแล้วก็ปรับแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่ take care กับคู่ครองคนรักให้มากเพื่อให้ลดในเรื่องของช่องว่างของการที่จะมีประเด็นและปัญหากับความ ไม่ชอบมาพากลความลับหรือความรักที่เป็นโลกส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือการไม่มีเวลาให้กันเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นตรงนั้นถ้าเราพยายามปิดช่องว่างหรือเรามาดูดวงแล้วว่าโอเคเรารู้แล้วว่าความรักเราจะมีปัญหาเรื่องความไม่ชัดเจนนะความรักที่อาจจะดูมีระยะห่างนะความรักที่อาจจะไม่เติมเต็มกันและกันนะอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามไปเติมเต็มตรงนั้นเพื่อให้ปัญหาสิ่งต่างๆนั้นคลี่คลายหรือลดบรรเทาลงไปก็น่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็อาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตข้างหน้านะครับอาจจะเป็นเดือนพฤษภาคมน่าจะมีการผ่อนคลายและแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีตอบแทนได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ